สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saolaotai konkaiban คือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย นางสิเฮ็ดคลิปสั้นเนาะ เนื่องจากว่าอีพ่อเพิ่นไปใส่มองเนาะ เดี๋ยวได้ปลามาโตหลายโตเนาะ ว่าซั่นซะ อ้าว เฒ่าอันนั้นลอน
ได้ปลาเนี่ย
เออ
ปลดได้บ่
ปลดได้บ่ลูก ปลดได้บ่
ได้เด้
โอ้ พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ปลาอิหยังหั่นลูก
จัก
บ่จัก ถามพ่อใหญ่เบิ่ง ปลาอิหยังพ่อใหญ่
ปลาปาก
ปลาปากลูก ปลาปาก
ถามพ่อใหญ่เนาะ ถามพ่อใหญ่ก่อน ไปเฮ็ด
ปลาปาก
ไปเฮ็ดจั่งใดมาคือได้ปลาหลาย
สวัสดีท่านผู้ชม ไปมาแต่กลางมองเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ได้ปลามาอ่าน ปลามองแปด
ปลามองแปดมา มื้อนี้ก็สิเฮ็ดเมนูแบบ นางก็อยากกินย่างแล้วก็ต้มนำแน่เนาะ พอได้ซดน้ำ ปลาก็มีแต่โตบักใหญ่บักใหญ่นี่เนาะ นี่พี่น้อง
ปลา
หนักบ่เท่านั้น
ฮะ
หนักแฮงบ่
เออ
หนักแฮง
เออ
เออ ปลาปากบ่นี่พ่อ
ปลาปาก
โอ้ย ถ้าเอาไปขายนี่แหละเป็นได้จักประมาณ
โอ้ย มันว่าที่ขึ้นหนักเนี่ย
หนักแฮงบ่
เออ
โอ้ย ลูกชายมันหนักแหละท่านผู้ชม อีพ่อแล้วก็กล้วยอูหลานหน่อยเนาะ เอ้ย
ผู้ใดเอามา